แอร์วาล์วเนี่ย เราพูดไปแล้วนะครับไล่อากาศ แอร์แวร์เนี่ยมันคืออะไรนะครับเป็นปัญหานะครับคำถามโลกแตกมาก นะครับเป็นคำถามโลกแตกมากมันช่วยเพิ่มแรงดันได้จริงหรือนะครับ มันเกี่ยวกับแรงดันหรือเปล่าครับนะครับ โอเคนะครับผมอ้างอิงจากระบบใหญ่ๆนะครับเนี่ยครับ คล้ายๆกับ แอร์แวร์ เลย มีเอกสารอ้างอิงนะครับนี่นะครับ โครงการชลประทานนะครับ เขากำหนดนะครับ แอร์แวร์ เนี่ยว่าอะไรครับ ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ รับแรงกระแทกกับไม่ถึงเครื่องสูบน้ำโดยตรงครับ แรงกระแทกคืออะไรครับนี่นะครับมาดูตรงนี้เลย ผมทดสอบนะครับ water hammer นั่นเองนะครับดูเวลาคุณเปิดปิดวาล์วอ่านี่ครับเสียงดังมาก ดูรอบหนึ่งนะครับ น้ำไหลปกติอยู่นะครับ คุณปิดวาล์วกระทันหันเลยครับนี่ครับ ก็เกิดแรงกระแทกครับ ดูตัวนี้ครับ นี่นะครับแตกเลยนะครับแรงมากนะครับ ถ้าค่อยๆปิดแล้วครับ เพราะมันมีตัวรับแรงกระแทกครับ ถูกไหมครับแรงข้างบนเนี่ยที่เราปิดน้ำตัวเนี้ยคือตัวรับแรงกระแทกครับ เพราะมันก็จะมีช่องว่างของอากาศที่อยู่นะครับอ่าเหมือนระบบใหญ่ๆนี่แหละนะครับ บางท่านสอบถามมามันจะระเบิดหรือเปล่าครับมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ นี่นะครับมันเหมือนตัวเก็บประจุครับ เวลาแรงดันมันเกินเนี่ยมันก็ชาร์จนะครับ ถูกไหมครับ พอมัน discharge นะครับอ่ามันก็คืนสถานะของมัน นี่นะครับ มันรับแรงกระแทกนะครับจากที่ผมปิดวาล์วถ้าเป็นปั๊มใหญ่ๆนะครับผมปิดวาล์วเช็ควาล์วนะครับกระทันหัน ตัวน้ำเนี่ยมันก็ดันขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง นะครับถ้าไม่มีตัวนี้แหละครับ ก็ท่อแตกครับต้องหาที่ระเบิดสักที่หนึ่งนะครับเรียกว่าค้อนน้ำหรือ water hammer นะครับตัวนี้ก็ติดตั้งบนนะครับท่อทางส่งนะครับ ตรงต้นทางนะครับของปั๊มน้ำส่วนระบบในโรงสูบของเรานะครับอ่าจริงๆมันก็ไม่ค่อยมีปัญ